ถูกต้องค่ะ คิดว่าใครจะได้คะ
อืม
โอ้โห หลายคนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรามีคนประกาศค่ะ ขอเชิญคนประกาศรางวัลนะคะ คุณเลลานีทศพรค่ะ
ค่ะเบลเลลานีทศพรนะคะ และรางวัลดาราคู่ขวัญคู่จิ้นขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้าชิงจะเป็นใครเชิญรับชมค่ะ
ประเภทปกิณกะ สาขารางวัล ดาราคู่ขวัญ หรือคู่จิ้นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ โอมทิติวัฒน์ ฟลุกณทัศน์ ไบรท์วชิรวิทย์ วินเมธาวิน
กูสนใจเรื่องหน้ากูมากกว่า มองกูขนาดเนี้ย เดี๋ยวกูจะจูบให้หมดเลย ได้ดิ กูล้อเล่นเลยสัส แบบนี้ไง ขออยู่อย่างนี้ดีกว่า หายเจ็บกว่าเยอะเลย มองมึงแน่
ริชชี่ อรเนต ก๊อตอิทธิพัฒน์
ชื่อไมค์ค่ะ
ครับ
มิวสุภสิทธิ์
ไม่ใช่แค่สนุกนะ กูอะ กูมีความสุข มันเสี่ยวอ่ะ กูยอมรับ
ออฟจุมพล กันอรรถพันธ์
แล้วก็ไปที่แก้มอีก
สามสองหนึ่ง
โอ้โหเป็นไง หอมอีกสักรอบหนึ่ง
และตอนนี้รายชื่ออยู่ในมือดิฉันแล้วนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลดาราคู่ขวัญคู่จิ้นขวัญใจมหาชนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้แก่ มิวสุประสิทธิ์และกลัฟคณาวุฒิ จากซีรีส์ TharnType The Series จากช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าชื่นเฉือนพี่มิวพี่กลัฟ
แกซีรีส์ใช่ไหมคะ พี่มิวพี่กราฟเอาแฟนคลับเป็นยังไงคะดีใจไหมคะ
โอ้ย อยากจะย้ายจากจุดนี้ไปจุดนั้นแต่เขาสั่งว่าให้อยู่ตรงนี้
ไปได้ไหมคะ ไม่งั้นเราก็จะไปตรงนั้นแล้วนะคะ
ครับแล้วก็เชิญคุณศศินันท์นะครับสิริคำโชตินะครับ ซี อี โอ เสื้อไอรินมอบรางวัลอีกครั้งหนึ่งให้กับทั้งคู่ด้วย
ค่ะ ส่วนผู้เชิญรางวัลนะคะ คุณบอสถวัฒน์ปินดารายนนักแสดงจากกันตนานะคะ รวมถึงคุณปีเตอร์ ชนลพัฒน์จี้เพชรนักแสดงจากกันตนาผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ
ครับมอบให้ทั้งคู่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ต้องบอกว่าแฟนคลับของ Mewgulf เนี่ย แฮชแท็กเลยว่าส่งพลังมาก
ถูกต้องค่ะพี่โก้ค่ะ
โหวตกันสู้ตายมากเลย
ใช่เลย
ขอเสียงคนโหวตหน่อย
ใครโหวตบ้างคะมิวกราฟมิวกราฟ โอ้โหแฟนคลับเยอะขนาดนี้น่าชื่นใจนะคะ ไม่แปลกเลยที่ได้รับรางวัลดาราคู่จิ้นหรือคู่ขวัญขวัญใจมหาชนประจำปีนี้ค่ะ ขอเชิญทั้งคู่พูดความรู้สึกหน่อยค่ะ
จริงๆอยากให้อยู่นานๆไม่อยากเร่งเวลาอยากให้เขาอยู่นานๆใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะพูดทีละคนเลยไม่ต้องตัวแทนอยากได้ยินทั้งคู่
อุ้ย เถียงกันอย่างน่ารัก ค่ะ
ครับฮัลโหลครับ ขอขอเล่นขึ้นไหม ฮัลโหลครับครับก็ ผมกลัฟคณาวุฒินะครับยัง ครับก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคะแนนโหวตนะครับที่โหวตให้ผมแล้วก็พี่มิวนะครับได้รับรางวัลนี้ ก็ขอบคุณทีมงาน TharnType The Series ทุกคนครับเพราะว่าถ้าไม่มีซีรีส์ก็อาจจะไม่มีผมกับพี่มิวในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ก็ ขอบคุณ ขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับ ขอบคุณ Maya Awards ก่อนเลยครับผมที่เสนอเราทั้งสองคนเข้าชิงครับผม แล้วก็ที่ต้องขอบคุณจริงๆ คือแฟนๆทุกคนที่ช่วยกันโหวตรางวัลนี้มา ทุกคนน่ารักมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับที่ขาดไม่ได้ครับผม ก็ขอบคุณน้องด้วยนะครับ ที่อยู่ด้วยกันมาเป็นปี ก็สุดท้ายขอฝาก TharnType The Series ซีซั่นสองด้วยนะครับผม จะ on air เร็วๆนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งครับ
ดังๆเลยค่ะดังๆค่ะโอ้โหน่ารักจริงๆเลยนะคะคุณ Mewgulf
นี่
ค่ะ
เทรนด์มันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนแล้ว ผู้ใหญ่ด้านหน้านะครับ มองด้วยความแบบว่าเออ
เป็นคู่จิ้นก็คือเป็นแบบนี้เนาะ
ต่อไปละครเราจะต้องเอาชายกับผู้ชายมาจิ้นกัน และเรตติ้งมันจะดีขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของโลกใบนี้แล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะประเทศเราของโลกใบนี้เลยนะครับ
ใช่ ประเทศจีนก็มีนะคะเกาหลีก็เริ่มมีแล้วเนาะ
อืม แล้วมันก็ฟินนะเราอ่ะ
มันน่ารักมากเลยค่ะพี่โก้ค่ะ
อ่ะเรามาถึงการประกาศผลรางวัลนะครับ ประเภทสุดท้ายกันดีกว่าครับ แหมพอประเภทสุดท้ายแล้วดีใจหรอหรือยังไง ฉันว่าเขาไม่ได้กรี๊ดให้เรานะน่ะ อ๋อ